สวัสดีวันปีใหม่
ครับสวัสดีพี่น้องชาวเทศบาลตำบลสูงเนินและคนสูงเนินทุกท่านทุกคนนะครับในปีใหม่นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกครั้งหนึ่งยังห่วงใยนะครับ แล้วก็คิดถึงทุกท่านทุกคน นะครับ ในวัน สิ้นปีเก่าเข้าปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ปรารถนาเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะ พ้นจากปัญหาอุปสรรคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าสาหัสพอสมควรนะครับ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีใหม่นั้น ก็จะมีสิ่งดีๆรอเราอยู่ ทำอะไรก็สำเร็จสมปรารถนา ผมในฐานะอดีตนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอำเภอสูงเนินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านทุกคนเคารพบูชานะครับ จงเป็นพลัง มาอำนวยอวยชัยให้พวกเราและทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทำสิ่งใดก็สมปรารถนา มีครอบครัวที่อบอุ่นแข็งแรง มีสุขภาพที่ดีนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นจะมีสิ่งดีๆ รอพวกเราอยู่ทุกคน ขอให้พวกเราทุกคนจงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีปีใหม่ทุกท่านทุกคนครับ
ให้รุ่งเรืองใน วันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้บรรดาพวกท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเรมปรี สวัสดี วัน ปี ใหม่